สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเป็นชุดไขควงแว่นตาพร้อมใช้งาน 4 แบบกันเลย มาที่แบบแรกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกระเป๋าหนังสีดำเล็กกระทัดรัด และพกพาสะดวกด้วยนะคะ ในชุดแรกนะคะ น้องจะมี 12 หัว 1 ด้ามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าเขาใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ กดลงไปเบาๆให้ตรงล็อกแบบนี้ก็ใส่ได้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ไปตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นแบบที่ 2 มาพร้อมกับกล่องสีน้ำเงินตัดด้วยสีเหลืองแบบนี้เลยสวยมากๆค่ะ เซตนี้จะมี 10 หัว 1 ด้ามแบบนี้เลยนะคะ ด้ามจับแข็งแรงมากๆเลย ตัวต่อมามาพร้อมกับกล่องซิปตัวนี้แนะนำมากๆเลย ดูหรูมากๆเลยนะคะ เปิดเข้ามาด้านในเราจะเจอกับ 2 ด้าม 10 หัวแบบนี้เลยค่ะ พร้อมใช้งานนะ ใส่ง่ายพกพาสะดวกด้วย แบบสุดท้ายแบบที่ 4 ตัวนี้ 6 ชิ้นพร้อมใช้งานเลยค่ะ